พาดหัวข่าววันนี้ด่วนข่าวดี ความคืบหน้า 16 มิถุนายน 2563 ติดตามความคืบหน้าเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง 3,000 บาท กลุ่มซ้ำซ้อนจะได้รับเงินเยียวยาเพิ่มหรือไม่ เยียวยาคนพิการ 1,000 บาท หากยังไม่ได้รับเงินโปรดเช็คสิทธิ์ด่วน กราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้ Channel นะครับ ข่าวความคืบหน้าเยียวยากลุ่มเปราะบาง และเงินเยียวยาคนพิการ 1,000 บาท ออกมาในช่วงเย็นของวันที่ 15 มิถุนายนนะครับ เรามารับทราบความคืบหน้ากัน ไปพร้อมๆกันนะครับ คืบหน้าเยียวยากลุ่มเปราะบาง ปลัดพม.คาดเตรียมแจกเงินภายในมิถุนายนนี้ ปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เผยคืบหน้าการเสนอจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางคาดว่าจะได้รับเงินภายในเดือนมิถุนายนนี้ วันที่ 15 มิถุนายน 2563 นายปรเมธี วิมลสิริ ปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พม.เผยความคืบหน้าการนำเสนอ เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางประกอบด้วยเด็กแรกเกิดในโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยสูงอายุและผู้พิการที่รับเบี้ยความพิการเป้าหมาย 13 ล้านคน ที่กระทบในสถานการณ์โควิด -19 ระบาดว่า ขณะนี้หลักเกณฑ์ได้ข้อสรุปจากคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้สำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจ และสังคมแห่งชาติเรียบร้อย โดยกำหนดผู้ที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาจากสถานการณ์โควิดไปแล้ว ทั้งเงินเยียวยา 5,000 บาทของกระทรวงการคลังเงินเยียวยาเกษตรกร 5,000 บาทของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และเงินเยียวยาแรงงานในระบบของสำนักงานประกันสังคมจะไม่ได้รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางซ้ำซ้อนหรือได้เพียง1คน1สิทธิ์ทำให้ยอดกลุ่มเป้าหมายปรับลดจาก 13 ล้านคนเหลือครึ่งหนึ่ง หรือประมาณ 6.5 ล้านคนซึ่งจะได้รับเงินเยียวยา 1,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมรวม 3,000 บาทครับ ขณะนี้หน่วยงานในสังกัดพม.ได้สำรวจข้อมูลผู้ได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือเยียวยาดังกล่าวแล้วและเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีครม.อนุมัติเร็วๆนี้หากครม.อนุมัติจะเข้าสู่ขั้นตอนการเบิกจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลางคาดว่าน่าจะได้ภายในเดือนมิถุนายนนี้และจ่ายเงินผ่านระบบบัญชีธนาคารและเงินสดในช่องทางที่ได้รับสวัสดิการเดิมอยู่แล้ว ข่าวแรกหยิบยกมาจากไทยรัฐครับ ข่าวที่2พาดหัวข่าวว่าเงินเยียวยาคนพิการ 1,000 บาทหากยังไม่ได้รับเงินโปรดเช็คสิทธิ์ด่วนโพสต์เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2563 เวลา 13:28 น.ครับจากฐานเศรษฐกิจนะครับ เยียวยากลุ่มเปราะบาง 3,000 บาทยังไม่คืบแต่เงินเยียวยาคนพิการ 1,000 บาทจ่ายแล้วและผู้ที่ยังไม่ได้รับหลังวันที่ 15 มิถุนายนโปรดเช็คสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ www.dep.go.th ด่วน แม้เงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง 3,000 บาทจะยังไม่ได้ข้อสรุป 15 มิถุนายนแต่สำหรับคนพิการซึ่งเป็นหนึ่งในคนกลุ่มเปราะบางจะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาผลกระทบโควิด -19 จากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนละ 1,000 บาท จ่ายครั้งเดียวโดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นหากมีบัตรประจำตัวคนพิการซึ่งเงินดังกล่าวจะเริ่มจ่ายตั้งแต่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมา ล่าสุดนางธนาพร พรหมสุวรรณอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพก.เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางคนพิการ 1,000 บาทพบว่ามีคนพิการ 2 ล้านคนที่จะได้รับ และแบ่งออกเป็นจ่าย 3 แบบ 1. คนพิการได้รับเบี้ยความพิการผ่านบัญชีธนาคารกรมบัญชีกลางจะโอน 1,000 บาทเข้าบัญชีคนพิการโดยตรง ซึ่งในกลุ่มนี้มีจำนวน 1,600,000 คนและโอนเงินตั้งแต่ 29 พฤษภาคม 2563 2. คนพิการที่ได้รับเบี้ยความพิการเป็นเงินสดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลและอบต.จะจ่ายเป็นเงินสดให้กับคนพิการจำนวน 300,000 คน คาดจะจ่ายแล้วเสร็จภายในวันที่ 15 มิถุนายน 2563 3. คนพิการที่ไม่ได้รับเบี้ยความพิการกว่า 60,000 คนทั่วประเทศจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพมจ.จะโอนเงินเข้าบัญชีคนพิการโดยตรงหรือจ่ายเป็นเงินสดให้กับคนพิการคาดว่าจะจ่ายแล้วเสร็จภายในวันที่ 15 มิถุนายน 2563 อย่างไรก็ตามหากคนพิการทั้ง 3 กลุ่มยังไม่ได้รับเงินเยียวยาดังกล่าวสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ของกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ www.dep.go.th ตั้งแต่วันที่ 5 มิถุนายน 2563 และหากหลังวันที่ 15 มิถุนายน 2563 ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาให้ติดต่อกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการโทร 023543388 ต่อ 304 307 สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทั่วประเทศ ขอขอบคุณสำนักข่าวฐานเศรษฐกิจนะครับ ข่าวที่ 3 พาดหัวข่าวว่า เยียวยากลุ่มเปราะบาง รายชื่อซ้ำซ้อนหมดสิทธิ์รับ 3,000 บาท ข่าวนี้จากฐานเศรษฐกิจนะครับโพสต์เมื่อ 15 มิถุนายน 2563 เวลา 18:04 น.นะครับพม.เผยกลุ่มเปราะบางที่มีสิทธิ์ซ้ำซ้อนและได้รับเงิน 5,000 บาทจากเราไม่ทิ้งกันหรือเงินเยียวยาเกษตรกรหรือเงินเยียวยาของประกันสังคมจะไม่ได้รับเงิน 3,000 บาท ความคืบหน้าเกี่ยวกับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางล่าสุด 15 มิถุนายน 2563 ภายหลังจากที่กระทรวงการคลังได้ออกมาประกาศเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนว่าได้ตรวจสอบรายชื่อกลุ่มเปราะบางจาก 13 ล้านคนเด็กแรกเกิด 6 ปี จำนวน 1.4 ล้านคนผู้สูงอายุ 9.66 ล้านคนและผู้พิการ 2 ล้านคน และตอนนี้เหลือไม่ถึง 7 ล้านคนหรือประมาณ 6.5 ล้านคน สำหรับ 6 ล้านกว่าที่ได้ตรวจสอบและคัดชื่อออกไปนั้นถือเป็นกลุ่มที่มีรายชื่อซ้ำซ้อนที่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาในโครงการต่างๆไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเราไม่ทิ้งกันหรือเยียวยาเกษตรกรหรือเงินเยียวยาแรงงานของสำนักงานประกันสังคมไปแล้ว ส่วนกระบวนการภายหลังจากที่คัดรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์ซ้ำซ้อนกระทรวงการคลังและกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็มีการประชุมร่วมกับคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้สำนักงานพัฒนา เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในส่วนของกระทรวงพม.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กำลังสำรวจข้อมูลต่างๆของผู้ที่ได้รับสิทธิเยียวยาและเตรียมจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.ในวันอังคารที่ 16 มิถุนายนนี้ ก็น่าจะเป็นวันนี้นะครับวันที่ 16 วันนี้ หากครม.อนุมัติ ถึงจะเข้าสู่กระบวนการเบิกจ่ายเงินของกรมบัญชีกลางโดยคาดว่าจะพยายามจ่ายให้ทันภายในเดือนมิถุนายนนี้ส่วนรูปแบบการให้เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางนั้นก็จะเข้าบัญชีธนาคารหรือรับเงินสดตามฐานข้อมูลที่ทุกคนได้ลงทะเบียนรับเงินสวัสดิการในทุกเดือนอยู่แล้ว นายปรเมธีวิมลศิริปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พม.เปิดเผยว่าผู้ที่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทจากเราไม่ทิ้งกันเงินเยียวยาเกษตรกรหรือเงินเยียวยาของประกันสังคมจะไม่ได้รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางจำนวน 3,000 บาทอีกจ่าย 1,000 3 เดือนโดย สิทธิ์การช่วยเหลือเยียวยาที่ได้คือ1สิทธิ์ 1 คนต่อ 1 สิทธิ์เท่านั้นครับ เอาเป็นว่าได้ข้อสรุปมาเพิ่มทีละเล็กทีละน้อยสำหรับการเยียวยากลุ่มเปราะบางที่ตอนนี้คือผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาจากโครงการอื่นๆไปแล้ว จะไม่ได้รับสิทธิ์ซ้ำซ้อนอีก ส่วนจะมีการขอให้ทบทวนหรือพิจารณาอะไรเพิ่มเติมนั้น ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวฐานเศรษฐกิจหากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ